เอาละค่ะมาแล้ว และตอนนี้นะคะ ศิลปินก็นั่งอยู่ข้างๆทิชาแล้วด้วยนะคะ ต้อนรับน้องฟลุ๊กเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คืออย่างนี้แฟนๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยหลังจากจบโปรเจกต์ไปอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เปิดตัวแบบเป็นศิลปินเดี่ยว มีซิงเกิลแรกเรียบร้อยถูกต้องไหมคะ
เรียบร้อยครับ
แต่ว่าอยากจะให้ทักทายแฟนๆชาวเมโลกันหน่อยดีกว่าค่ะ
นะครับ สวัสดีครับฟลุ๊คณัฐนนท์ทองแสงจาก GMMTV 25 ครับ
โอเค นี่นะคะ มาขอพูดถึง
ขอโทษครับ
วันนี้อยากจะทำความรู้จักกับน้องฟลุกให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ นอกจากตัวเพลงที่มาแนะนำกันแล้วเนาะพี่ขอย้อนไปนิดนึงได้ไหมว่าน้องฟลุกอะเริ่มสนใจเรื่องการร้องการเต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โอ้จริงๆเต้นอะผมเพิ่งมาสนใจแบบตอน
จำได้ไหม จำ
ที่เข้ารายการนี่เลยครับ
จริงป่ะ
ใช่แบบว่าเพิ่งได้มาเรียนจริงๆจังๆเรื่องร้องเลยแต่ว่าร้องอะผมชอบร้องเพลงอยู่แล้วก็จะมีแบบว่า
เออเออ
ร้องบ้างแบบไป เข้าชมรมหรือว่าเวิร์กช็อปอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เรียนจริงจังทั้งคู่เลยครับทั้งร้องทั้งเต้น
ค่ะ นี่ไม่ได้เรียนแล้วนี่
ใช่แบบเพิ่งจะมา
นี่มันพรสวรรค์นะนี่ถ้างั้นอะ
<laughs> เพิ่งจะมาเรียนในรายการแบบจริงๆจังๆครับผม
หรอเฮ้ยถ้างั้นเราเป็นคนมีของเลยแหละ
อุ้ย
จริงๆเพราะเราร้องเพลงเพอมากเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โหแบบแสดงว่าแบบเป็นคนที่แบบอาจจะฟัง เพลงมาตลอดดูศิลปินคนนู้นคนนี้เนาะมันอาจจะซึมซับมาด้วยอะไรอย่างงี้เนาะเอางี้ตอนเด็กๆมีศิลปินที่ชอบไหมเราโตมากับศิลปินคนไหนที่เท่าที่จำความได้
ใช่ ศิลปินคนไหน
ใช่ แบบโตมากับเพลงของเขาเลย
มีหลายคนอยู่
เออเออเออ
มีแบบพี่ดา
พี่ไดเอนโดฟิน
พี่ พี่แพทวงเคลียร์
อ่า
แล้วก็พี่โบกี้
โอ้โหสายร้องทุกคน
ใช่
แสดงว่าชอบฟังเพลงที่แบบอาจจะแบบเป็นเพลงแบบเพราะๆหน่อยเน้นเนื้อหา
ใช่ฮะ
ช้าๆบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฟังที่เสียงร้องจริงๆนี่เนาะโอ้โหดีมากเลยแล้วก็ล่าสุดก็คือเข้ามาอยู่ใน
ใช่
Project Alpha เรียบร้อยนะคะแล้วก็ได้มาฝึกร้องฝึกเต้นในโปรเจกต์นี้แหละเพราะฉะนั้นจากคนที่อาจจะแบบไม่ได้เขาเรียกอะไรอะไม่ได้
ครับผม
expert มากไม่ได้เคยได้ลง detail มากพอต้องมาเริ่มกับโปรเจกต์นี้มันยากไหมอะ
สำหรับผมก็ เป็นเขาเรียกไงอ่ะ
อืม
มันมาเรื่อยๆแบบตอนแรกผมเข้ามาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ train มา1 ปีเลยฮะก็รู้สึกแบบว่าโอเคมันก็ค่อยๆรู้เรื่องมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นแบบ
อ่าเออ อืมอืมอืม
อ่ะตอนแรกอาจจะไม่เข้าใจเลยแบบที่ผมไม่เคยเรียนมาเนี่ยก็จะมีศัพท์ดนตรีเวลาเรียนหรือว่ามีศัพท์แบบการร้องเนี่ยผมก็จะนั่งแบบ
ค่ะ อ๋อเออเออ
เออไปเลย <laughs> แบบคืออะไร
<laughs> เข้าใจมันคืออะไรอะเฮ้ย
อันนี้เรียกว่าอะไรแบบต้องถามครูย้อนหลังแต่ว่าอ๋อพออยู่กับมันมากขึ้นก็เข้าใจมากขึ้นครับผมประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ อ่าเพราะว่ามันก็จะเป็นศัพท์เดิมๆเนาะมันก็จะวนมาอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ อย่างที่บอกไม่เคยเต้นก็ตอนแรกๆก็แขนขาก็จะไม่ใช่ของเรากระดูกก็จะไม่ใช่ของเราแบบเอ้ยมันต้องไปทางนี้เอาแต่มันไปทางนี้เอ้าแล้วยังไงนะเออ
เข้าใจ
<laughs> ใช่แบบ
เออเออ
มันจะงงๆนิดนึง
ค่ะ
ฮะ
แต่ใช้เวลานานไหมกว่าเราจะรู้สึกว่าแบบเออมันโอเคแล้วมันเริ่มอยู่ตัวแล้วมันเริ่มไปตามที่เราต้องการแล้ว
ก็เรื่อยๆฮะแบบหมายถึงว่าไปเรื่อยๆพัฒนาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันจะมีแบบ
เออ
step ของมันอ่ะวันนี้ได้ถึงนี่วันนี้ได้ถึงนี่อะไรเงี้ยอืม
อ่าเพราะว่าจริงๆการเต้นมันคือการ control ร่างกายทั้งหมดจริงๆอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่
โอ้อยากเห็นตอนแรกเหมือนกันอะจำได้ไหมครั้งแรกที่เต้นให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดี
ครั้งแรกที่เต้น
เออ
ไม่ให้แล้วกัน
ตัดคะแนนออกไปเลย
ไม่ให้ไม่มีเรื่องคะแนนเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ ครั้งแรก
เฮ้ยแต่ว่าแบบพออยู่ในรายการแล้วทุกอย่างก็ดูแบบเฮ้ยมันดู flow มันดู pro ขึ้นมาเลยอะใช่ไหมอยากรู้ว่าในรายการมันจะเป็นแบบหลายๆ
ใช่
week ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
มี week ไหนที่รู้สึกแบบอันเนี้ยกดดันมากเลยอะยากจังเลย
วีคไหนที่รู้สึกยากจังเลย
อืม
อืม น่าจะเป็น week ถ้าเธอรักฉันจริงแบบ week ที่ผมทำโชว์เดี่ยวอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ คือ week ก่อนหน้านั้นอะเป็นทรงอย่างแบดใช่ไหมเป็น
อืม
week ถ้าเกิดใครติดตามจะเป็นเพลงกลุ่มทรงอย่างแบด
ค่ะ อืม
แล้วผมอะกล้ามเนื้อขาฉีกใช่แล้วเหมือนแบบตอนสัปดาห์นั้นก็จะยากพอสมควรแล้วพอแบบต้องมาทำโชว์เดี่ยวด้วยเงี้ย
อ๋อเหรอ
ก็เลยรู้สึกว่า สัปดาห์นั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า
เออเออ
เป็นร่างที่ไร้วิญญาณนิดนึง <laughs> ในการ <laughs> ทำงาน
ทำไมอะ
ทำฝึกซ้อมเพราะว่าแบบเหมือนมันจะต้องแบบมีเต้นค่อนข้างเยอะแล้วก็มีแบบ
เออเออ ค่ะ
หลายอย่างกายกรรมด้วยนั่นแล้วก็เหมือนแบบต้องทำ mood ของอารมณ์เพลงให้มันตรงกับโจทย์ที่ได้รับเนี่ยฮะก็เหมือนต้องลงไปซึมซับ ให้มันได้มากที่สุดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นทั้งเรื่องอารมณ์ด้วยทั้งเรื่อง
อืม ค่ะ
ร่างกายด้วยนิดนึงก็ตอนนั้นก็จะ
เหมือนร่างกายเรามันก็ยังแบบไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยหรอใช่ไหมมันยังมีเจ็บๆอยู่นิดนึงนี่ใช่ไหม
ใช่ตอนนั้น ก็ใช่ก็ต้อง ซ้อมแล้วก็ฉีดไอ้สเปรย์พ่นอะฉีดยาใช่แบบมันจะไปไปกลับกลับบ่อยช่วงนั้นแบบไปกลับโรงพยาบาลอะไรเงี้ยซ้อมเสร็จไปโรงพยาบาลไปหาหมอไปกายภาพ
อ๋อเหรอ คุณพระ
เป็น week สู้ชีวิต
สู้มากจริงๆชีวิตสู้กับสุดๆแต่ผ่านมาได้ถูกไหม
<laughs> ใช่ ชีวิตสู้กับผ่านมาได้ก็ดีใจ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะคือรายการนี้เขาทดสอบความอดทนเราเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่เพราะ พี่มีพี่คนหนึ่งบอกผมว่าถ้าไม่ใช่แบบว่าช่วงเวลานี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ทำ
อืม อืมอืม
อะไรแบบนี้ตอนไหนอีกแบบใช่ก็เป็นประสบการณ์ดีๆอย่างหนึ่ง
จริง จริงอันนี้เรื่องจริงเลยเพราะว่าเอาจริงพอถ้าเราผ่านอะไรที่มันหนักๆมาก่อนเนาะพอมาเป็นศิลปินจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมีอะไรหนักกว่านี้ร่ออยู่หรือเปล่าแต่เราก็พร้อมที่จะสู้กับมันเพราะเราเคยผ่านอะไรที่มันหนักกว่านี้มาแล้วโอ้สุดยอดเลยปรบมือให้เลยนะคะ
อืม ใช ใช่ ใช่ครับ ขอบคุณครับ
จน จบ Project Alpha ออกมาตอนนี้ได้เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วเรียบร้อย
ครับผม
ความรู้สึกมันต่างกันนะจากตอนอยู่ในรายการกับการเป็นศิลปินเดี่ยวจริงๆแล้วเนี่ย
เอาจริงๆผมไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แบบตอน
อืมอืม
ทั้งแตะก่อนหน้าแล้วก็ทั้งตอนนี้แบบก็รู้สึกว่าเหมือนเดิมแบบตัวผมเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
แต่ว่า เออมันก็รู้สึกขอบคุณที่แบบว่ามีคนมาแบบติดตามผลงานชื่นชอบอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ อืม
ได้ ได้ trick ได้แบบอะไรเล็กๆน้อยๆเครื่องมือจากตรงนั้นมาเยอะเหมือนกันในรายการเพราะผมอะเป็นคนที่ลงไปทำโชว์เดี่ยวแบบบ่อยมาก
ค่ะ อืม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 
แบบคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะแบบว่า นั่นแหละทำโชว์คนเดียว
ตอนนี้ก็เลยอัพเป็นศิลปินเดี่ยวมันก็ใกล้ๆกัน
<laughs> ก็ใกล้ๆกันก็ต้องขอบคุณนั่นแหละครับตรงนั้น
เออ ค่ะ
ฮะ
นะคะก็เป็นประสบการณ์ที่เราหยิบเอามาใช้ได้จริงๆเพราะว่าตอนนี้ก็คือเป็นศิลปินเดี่ยวอยู่คนเดียวโซโล่เดี่ยวไปเลยอย่างนี้ซึ่งเพลงนี้ถามก่อนเลยดีกว่าว่าได้ทำงานร่วมกับใครบ้าง
เพลงนี้ได้ทำงานได้พี่แอมมาเป็นโปรดิวเซอร์แต่งเพลงนี้ให้ครับแล้วก็ได้พี่แกงส้มมาเป็น
ค่ะ
Exclusive Producer ครับผม
นี่ไงก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของวงการ
โอ้
ทั้งสองคนเลยนะคะเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเหงา
เหงา
ใช่
ทำไมเปิดตัวมาแบบเหงาเหงาอ๋อ
เพราะว่ามาคนเดียว <laughs> ไม่ใช่
นึกว่าโซโล่เดี่ยวฉันเหงาจังเลยอย่างงี้เออทำไมถึงเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาคะเหงา
<laughs> เหมือนจริงๆเพลงนี้ต้องการจะสื่อสารให้กับ คนที่ช่วงนี้อาจจะเป็นเหงาอยู่หรือเป็นคนขี้เหงาอะไรเงี้ยว่าแบบ
อืม อืมอืมอืม
ต้องการใครสักคนเข้ามาคลายความเหงาจะเป็นเธอได้ไหม
อ๋อเป็น feel เหมือนอ้อนๆเขานิดนึง
ใช่เป็น feel แบบมีจริงใช่ไหม
พูดยากเหมือนกันนะ
<laughs> ตามหาอยู่ใช่ใช่ใช่ตามหาอยู่
ตามหาอยู่ มีจริงไหมนะแล้วหนูเคยเจอไหมลูก เคยเจอบางอย่าง
เจอ เจอบ้างไม่เจอบ้าง
เอา เหมือนผีผุบโผล่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยังไงวะแล้วงี้ความเหงาที่เราต้องการสื่อมันเป็นความเหงาแบบเศร้าไหมอ่ะหรือว่าเป็นความเหงาที่ดูมีความหวังหรือว่าเป็น feeling แบบไหนที่อยากจะสื่อในเพลงนี้
สำหรับผมผมรู้สึกว่า มันมีความหวังนะ
มีความหวังเนาะ
มันแบบ มันเริ่มเจอละ
อ่า
ว่าแบบเป็นเธอได้ไหมมันแบบ
เออเออเออ
เริ่มแล้ว
มันจะไม่ได้เศร้ามาก
ไม่เศร้ามากเป็น
ฟังแล้วจะไม่ได้ดิ่งขนาดนั้น
ไม่ดิ่งขนาดนั้น
เออนะคะแล้วเพลงนี้ร้องยากไหมคะ
เพลงนี้สำหรับผมอะค่อนข้างยากอยู่เพราะว่า
เออ
เหมือนตอนอยู่ในรายการใช่ไหมผมจะแบบใช้อีกช่องเสียงหนึ่งแล้วก็พอมาเพลงเนี้ยเหมือนคุยกับพี่
ค่ะ
โปรดิวเซอร์พวกพี่แกงส้มพี่แอมเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาอยากได้เป็นอีก
ค่ะ
mood หนึ่งอีกก็เลยต้องเปลี่ยนช่องเสียง ในอีกช่องหนึ่งแล้วผมมันไม่เคยใช้มาก่อนก็เลยต้องค่อนข้างต้อง work กับมันอีก
มันเป็นโชคยังไงอะพี่อยากรู้อะมันต่างกันยังไงอะเปรียบเทียบให้ฟังได้ปะ
เหมือนปกติผมจะร้องแบบใน
เออเออ
safe zone แบบร้องไม่ได้แบบร้องเป็น R&B ที่เป็นแบบเบาๆแล้วก็
ค่ะ อืม
จะมีเอื้อนลูกเอื้อนมีอะไรเงี้ยแบบคอเยอะหน่อยแต่ว่าเหมือนช่องเสียงเนี่ยต้องเป็นช่องเสียงที่
อืมอืม
clean แล้วก็พุ่งออกไปแบบจะอยู่กลางๆเป็นช่องเสียงที่
อืมอืม
จะไม่ได้มีแบบว่าลูกเอื้อนหรือลูกอะไรเยอะซึ่งผมก็ต้องปรับวิธีการร้องไม่ให้แบบบางทีก็เผลอไปทำแบบนั้นหรือว่า
เออเออ
ต้องเราก็ใช้แรงเยอะกว่าเดิมแบบส่งออกไปข้างหน้าเหมือนจะร้องให้ใครสักคนหนึ่งจริงๆอะไรเงี้ยฮะ
เหมือนให้เสียงมันแบบพุ่งออกไปเยอะกว่าเดิม
ใช่ก็เลยต้อง work ทั้งแบบเรื่องแรงด้วย
อืมอืม
support หรือว่าเรื่องลมหายใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเพลงนี้ก็มีการแบ่งท่อนเพลงที่แบบ
อื ม ค่ะ
แบ่งจังหวะหายใจอีกแบบนึงแบบท่อนนี้ติดกับท่อนนี้อะไรเงี้ยแบบถ้าได้ฟังกันแล้วก็จะรู้ว่า
อ๋อ ค่ะ
มันจะแบ่งท่อนหายใจ มีการแบ่งท่อนที่แบบยาวสั้นเลยสลับกันไปฮะประมาณนั้น
ท่อนที่ยาวมันก็จะต้องเราก็ต้องเก็บลมไว้เยอะหน่อยเนาะมันก็จะค่อนข้างจะต้องใช้แบบ
ใช่
ลมเยอะแล้วก็นานหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ต้องมีการแบ่งท่อนหายใจดีๆ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถูกต้องไหมอุ้ยน่าสนใจเลยแล้วแนวเพลงล่ะคะเพลงนี้เรียกว่าเป็นแนวไหนดี
อืมเป็น ป๊อปแล้วกันฮะ
ป๊อปมีความเป็น R&B ไหมในเพลงนี้
มีอยู่บ้าง
มีอยู่บ้าง
ยังมีอยู่ยังคงมีอยู่
เพราะฉะนั้นเอาจริงๆแนวที่เราถนัดจริงๆตอนช่วงที่เราประกวดเนี่ยเป็น R&B เลยไหมคะ
จริงๆตอนประกวดผมร้อง ไปส่วนใหญ่ไปทางป๊อปแต่ว่าก็จะมีโจทย์แต่ละสัปดาห์ก็จะไปหลายแนวแบบไปทั้งโจ๊ะด้วยสามช่าด้วยไป
ค่ะ เออเออ เออเออ
ล็อกหรือว่าแบบเท่แบบก็จะมีหลายแนวทั้งแรปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อได้หมด
ใช่
ได้หมดถ้าสดชื่นเลย
ใช่ก็สดชื่นมาดิ
แล้วเพลงเนี้ยสดชื่นมาดีไหม
เออตัวนี้สดชื่นอยู่แต่ว่าสดชื่นแบบเหงาๆนิดนึง
เหงาเงานิดนึงใช้เวลาเข้าห้องอัดนานไหมคะเพราะว่าเท่าที่ฟังอ่ะยากเหมือนกันนะ
ประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆครับ
อุ้ยแป๊บเดียวเอง
เหรอฮะ
ไม่นานนะ
เหรอ
โอ้ใช่ไม่นานปกติถ้าแบบ ซิงเกิลแรกงี้แล้วร้องยากด้วยอย่างเงี้ยปกติแบบครึ่งวันหรือทั้งวัน
อ่า อ๋อ
เนาะส่วนใหญ่อะ
ได้โค้ชเก่งครับแบบพี่แกงส้มแล้วก็พี่แอม
นี่ไงยกความดีความชอบ
สุดยอด
ให้กับโค้ชของเราด้วยนะคะอุ้ยพี่อยากรู้อ่ะพี่แอมเขาเป็นคนแบบ เรียกว่าจะเหมาวงการ T-pop แล้วก็ว่าได้ตอนนี้เขาทำเพลงให้คนเยอะมากเลยอะตัวจริงๆพี่แอมเป็นคนยังไงอ่ะน่ารักไหมหรือดุหรือแบบ
เออ
strict อะไรอย่างงี้ไหมคะ
เขาเรียกว่าไงอ่ะก็น่ารักนะแต่ว่าก็จะมีความ
ค่ะ
เขาเรียกไงด้วยความที่พี่แอมประสบการณ์เยอะก็จะแบบ
อืมอืมอืม
มีเครื่องมือในการสอนที่เยอะจริงจริงๆที่บอกว่าได้พี่แอมกับพี่แกงส้มช่วยไว้คือไม่เกินจริงเพราะว่า
ค่ะ
คือทุกกระบวนการในห้องเวิร์กช็อปอ่ะก็คือในห้องอัดเสียงอ่ะ
อัดค่ะ
พี่แอมกับพี่แกงก็คือเป็นคนแบบคอยเวิร์กช็อปให้ว่าแบบฟุกไหนฟุกลองทำมืออย่างนี้สิแล้วมันจะร้องได้ลองทำมืออย่างนี้หรือว่าลองแบบร้องมากับมันแล้วหลีตานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วมันก็ร้องได้เลยแบบ
เฮ้ย
oh my god
เฮ้ยโอ้ my god จริง
คุณพระ ใช่แบบว่าผมตะลึงมากในการแบบ เขาเรียกไง outer for ข้างใน for เสียงอะไรเงี้ย
เออเขา เหมือนเอาท่าทางมาช่วยกำหนดเสียงของเราด้วยอย่างเงี้ยเนาะแล้วมันออกมาตามที่เขาต้องการจริงๆอย่างเงี้ย
ใช่แบบ ตามทุกอย่างเลยผมแบบ oh my god
คนรู้ เฮ้ย
เก่งมาก
เก่งมากเนาะด้วยความที่แบบประสบการณ์เยอะโอ้ก็เลยทำให้แบบการเข้าห้องอัดครั้งนี้มันราบรื่นมากเลยเนาะแล้วแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วตัวเราก็จะได้ไม่กดดันมากด้วยถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยแล้วพอออกมาเรียบร้อยได้ฟังเพลงตัวเองครั้งแรก ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีเพลงนี้
โอ้ยผมไม่กล้าให้คะแนนตัวเองอ่ะแต่
ชอบไหมเอางี้ชอบไหม
ชอบนะ
เต็ม100%เรารู้สึกถูกใจเราประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ถูกใจเอาจริงผมถูกใจตั้งแต่ฟังแบบฟัง demo เลยแล้วพอแบบว่าพอมันแบบมาผ่านขั้นตอนหรือว่านู่นนี่นั่นเป็นพอเป็นเสียงเราผมก็รู้สึกว่า
เออ ค่ะ
โอ้ ฉันทำได้ <laughs> นี่เสียงฉันเหรอเนี่ยแบบอึ้งนิดหน่อยเพราะว่าแบบไม่เคยได้ยินเสียงตัวเองด้วยแบบผ่านห้องอัดหรืออะไรมันแบบโอ้นี่มันเสียงของผม
ใช่ใช่ใช่ เออก็จริงเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นเพลงแรกที่ตัวเราคือ original จริงๆที่ผ่านมาเราเหมือนเราต้องเอาหยิบเพลงของคนอื่นมาร้องมันก็จะมี
ใช่ครับ ใช่
original ของเขาอยู่อย่างเงี้ยเนาะแต่อันเนี้ยเราคือต้นแบบละ
ใช่ใช่ ใช่
หลังจากนี้ถ้าใครจะร้องต้องอิงจากเราละอย่างงี้ถูกไหมนะคะซึ่งพอออกมาแล้วเรียบร้อยแน่นอนว่า MV ก็ตามออกมาติดๆเลยอ่ะเล่าถึง MV เพลงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ MV เพลงนี้จะเป็นแบบ feel แบบ blue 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 หน่อยอะไรเงี้ยแบบให้มันรู้สึกแบบ
เออ
feel เหงา
เงาเงา
เออแล้วก็ <laughs> เหงาเหงาเนาะ
ถ้าเงาเงา
เหงาเหงา แล้วก็
อืม
จะมีลูกโป่งฮะลูกโป่งน้ำอะไรเงี้ยแบบเงาสะท้อนลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีขาวลูกโป่งสีแดงนี่คือเราจะใช้แทนแบบ symbolic ความรักแล้วก็ลูกโป่งสีขาวใช้แทนความเหงา
อ๋อ
ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะตอนแรกเปิดมาเป็นลูกโป่งสีแดงอยู่รอบตัวเราเลยก็แทนว่าจริงๆความรักก็อยู่รอบตัวเรานี่แหละ
อืม อืม
อยู่ที่เราจะแบบเลือกหยิบมันหรือเปล่า
อ๋อแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ยังจะมีลูกโป่งสีขาวที่อยู่ในนั้นก็เราก็มีความเหงาด้วย
อืม ใช่
เหมือนกันแต่พอมันมีลูกโป่งขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าเพลงมันไม่ได้แบบหม่นหมองจนเกินไปอะ
ใช
ลูกโป่งมั่นสื่อถึงอะไรที่มันแอบจะดูแบบสดใสขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะแต่คราวนี้เราถ่ายคนเดียวจริงๆเป็นหน้าเราคนเดียวเลยทั้ง
ใช่ อืม
MV ใช้เวลาถ่ายนานไหมคะ MV ตัวนี้
MV ตัวนี้ใช้1วัน8โมงถึง6โมงเย็นครับ
อ่ะก็1 คิวเต็มๆประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลายแบบเราซิงค์ร้องซะส่วนใหญ่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เราต้องมีแบบทำอารมณ์เหงาๆในเพลงปะ
ใช่ก็ตอนแรกๆตื่นเต้นว่าแบบยังไงดีแล้วก็มีเก่งๆแต่ว่าพี่ๆ
อืม เก่งคีเดสกานิดนึง
ใช่แบบเดินเดินเดินไปข้างหน้าแต่ว่าเอ๊ะเดินยังไงนะเดินให้มันทันคิวฉันต้องเดินไปในลูกโป่งและลูกโป่งจะแตกไหม
เออ เออ
<laughs> แล้วก็แตกฮะ
โอ้ยจริงป่ะ
ตุ้ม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 ใช่ทั้งวัน
ว้า นี่ถ้าเป็นคนกลัวลูกโป่งนี่งานยากเหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่ ใช่สิงสิงอยู่กับโป๊ะ
จริงป่ะ มันทำลายสมาธิเราไหมคะการลูกโป่งแตกเนี่ย
ก็ ได้อยู่มันได้อยู่ไม่ได้ทำลายมากไม่ได้กลัวขนาดนั้น
อ่า แล้วก็อินไปกับเพลง
ใช่ก็ร้องไปเลยจะได้ไม่ได้ยินเสียงลูกโป่ง
ซะส่วนใหญ่ อืม มีซีนไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดไหมในมีเพลงนี้แบบโอ๊ยนานจังเลยหลายเทคจังกว่าจะผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแบบส่วนใหญ่เป็นรวมๆแบบ
ไม่มีเนาะ
feel รวมๆมากกว่าไม่ได้เจาะจงอันไหน
อ๋อ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นก็เออหนูใส่ชุดนี้ชุดเดียวเลยป่ะใน MV
มีอีกชุดหนึ่งด้วยครับเป็นเสื้อหนังครับผม
เออ เป็นชุดคอนเซปต์เนาะ
ใช่ครับ
เออแล้วไอ้พวกแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมคอนเซปต์ต่างๆเนี้ยเราได้มีส่วนในการแบบออกไอเดียด้วยไหม
เหมือนมีแบบก่อนหน้านั้นมีแบบเข้าไปคุยกับพี่แกงส้มบางเรื่องแบบ
ค่ะ
mood MV หรือว่าเรื่องเสื้อผ้าอะไรเขาก็จะถามว่าเออชอบประมาณไหนใส่ได้ประมาณไหนเนี่ยสะดวกเราสะดวกใจมั่นใจ
อืม
feel ประมาณไหนเลยครับก็มีการคุยกันบ้าง
เออเออ แล้วปกติสไตล์เราที่เรามั่นใจคือเป็นแบบไหนคะ
สไตล์ผมเหรอ
ใช่
เอาจริงผมว่าผมได้ทุกสไตล์หมายถึงว่าไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแล้วก็อยากลองอะไรใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยเออ
เออ สีสีได้สดใสได้ไม่ติด
ได้
แต่ว่าเพลงนี้มันเหงาอะเนาะ
ใช่เพลงนี้เหงาเพลงนี้เหงา
<laughs> มันก็เลยต้องเป็นโทนแบบนี้หน่อยนะคะ
ใช่
แล้วพอปล่อยซิงเกิลออกมาปล่อย MV ออกมาปุ๊บเนี่ย feedback ที่กลับมาจากแฟนๆเป็นไงบ้างคะ
อู้ผมเขาเรียกไงตื้นตันนะแบบดีใจเพราะว่าตั้งแต่ก่อนปล่อยก็คือมีคนแบบว่ามาลุ้นตื่นเต้นกับผมแล้วแบบอุ้ยฟลุ๊คจะมีเพลงแล้วแล้วพอหลังปล่อยออกมาก็เห็นคนเข้าไปฟังแล้วก็แชร์เพลงผมก็แบบรู้สึกขอบคุณมากๆที่แบบ
อืมอืม อืม อืม
ให้การตอบรับที่ดีอ่ะแบบมัน ประทับใจ
ใช่ไหมเพราะจริงๆอ่ะพี่รู้สึกว่าการที่เราเป็นศิลปินใหม่เนาะมันก็จะมีความลุ้นนิดนึงว่าเอ้ยซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ย
ใช่ อ่า
จะเป็นยังไงแฟนๆจะแบบตอบรับเราดีไหมอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็จริงๆน่าจะตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มแข่ง
ใช่ใช่ใช่
Project Alpha แล้วปะ ว่าแบบเวลาเราแบบแสดง perform ไปแต่ละ week เนี่ยแฟนๆจะให้การตอบรับเรายังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งกลายเป็นว่าแฟนๆเยอะมากเลยเนาะรายการเนี้ย
ใช่ครับ ใช่แฟนๆเยอะมากดีใจมาก
ดีใจปะ มีอะไรอยากพูดกับแฟนๆที่เชียร์เรามาตั้งแต่ตอนเราแข่งไหมคะ
โอ้ก็ ฟูก็ต้องขอบคุณแบบทุกๆคนมากๆเลยครับที่แบบคอยเชียร์แล้วก็คอยให้กำลังใจฟุกแบบถ้าไม่มีทุกคนอ่ะฟุกจะเป็นแค่
อืม
ฟุกที่เป็นคนที่ร้องเพลงได้อะแต่ว่า
อืม
ฟุกมีทุกคนฟุกถึงเป็นฟุกที่เป็นศิลปินได้ตรงนี้ครับผม้เออ
โอ ยประโยคเด็ด
ขอบคุณมาก
จริงเนาะต้องได้รับการ support จากแฟนๆทุกคนจริงๆนะคะอ่ะคำถามท้ายๆแล้วพี่ขอวนกลับไปที่เรื่องเพลงหน่อยดีกว่าเพราะว่าเพลงนี้มันเกี่ยวกับความเหงา
อืม
เลยอยากรู้ว่าปกติแล้วเวลาฟลุกเหงาอ่ะมีวิธีแก้เหงาให้ตัวเองยังไงบ้าง
มีวิธีแก้เหงาให้ยังไงบ้าง
ใช่เผื่อแฟนๆเอาไปใช้ได้
เอาจริงๆผมมันไม่ค่อยเหงา แบบไม่ค่อยเหงาเลยแต่ว่าเท้าความไปถึงช่วงเอาจริงๆไม่เคยเหงาเลยมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราก็หาอะไรทำช้อปปิ้งกินข้าวแบบเราก็ไปอะไรของเราอะทำงานข้างนอก
เออเออดีนะ เออเออ ค่ะ
เท้าความถึงช่วง ก่อนหน้าเข้ารายการเราจะแบบฝึกด้วยกันนานใช่ไหมฮะเป็นปีแบบก็อยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็มีช่วงแบบก่อนเข้ารายการที่แบบอ่ะให้ไปหยุดพักไปทำเรื่องราวส่วนตัวของแต่ละคนเรื่องเรียนเรื่องอะไรให้เรียบร้อย
อืมอืม เออเออ ค่ะ
แล้วเหมือนผมมาอยู่กับน้องตลอดเวลาผมก็กลับมาผมก็ต้องกลับมาทำงานผมก็เป็นคนชอบออกไปทำงานที่คาเฟ่ก็ลองออกไปทำงานดูเฮ้ยมันไม่ใช่มันยังโหวงๆอยู่แปลกๆมันทำอะไรต่อดีอะ ช้อปปิ้งละกัน
เออ
เดี๋ยวเราไปซื้อของแบบปกติเราไม่ชอบให้ใครมาเดินด้วยเพราะเราเดินคนเดียวเราเลือกของงาน
อืม
เราก็ออกไปเดิน
เดินคนเดียวคนนี้
ก็ยัง ช็อปเสร็จแล้วก็ยังไม่หายไม่ได้หลายรู้สึกโหวงๆมันแปลกๆมันหรือมันหิวหรือมันยังไงก็ไม่ใช่ก็อิ่มแล้วเราก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนโทรไปหาไทม์
เออ โอ้ เออเออ
เพราะว่าเห็น story เขาขึ้นมา ไทม์
เออ
ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะอยู่ดีๆฉันก็ แบบรู้สึกโหวงๆรู้สึกแปลกๆอะไรเงี้ยคุยคุยไปคุยมาไทม์บอกว่า
อืม
ฉันว่าแกเหงา <laughs> แบบเฮ้ย
คือเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคือความเหงาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบ โอ้ my god นี่ฉันเหงาเหรอเนี่ย
โอ้
คุณพระ
ย ฟลุก
ผมก็เลยโทรไปหาน้องคนอื่น <laughs> โทรไป
เออ
เคนจิ พี่ว่าพี่เหงาคุยเป็นเพื่อนหน่อย
เคนจิงงปะ
<laughs> ฮะ
เคนจิงงปะ
ฉันก็เหงา
อ๋อก็เป็นเหมือนกัน
เออแบบว่าเหมือนเจอกันทุกวันแล้วแบบอยู่ดีมันแบบไม่เจอกันอะแบบอ๋อ
อ๋อเออเข้าใจได้
แบบเออเพิ่งรู้ว่าเราเหงา
ซะงั้น
ซะงั้น
ทั้งที่แบบทำนู่นทำนี่ตาม routine ปกติของชีวิตแล้วแต่แค่ไม่มีเพื่อนๆอยู่ด้วยอะ
ใช่ ใช่
ใช่ปะมันก็เลยเหงาขึ้นมา
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้เหงาของเราคืออาจจะโทรหาเพื่อนไหมหรือว่าอยู่กับเพื่อน
ใช่โทรหาเพื่อนอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยเออ
เออนะคะมีใครอยู่ด้วยสักคนมันก็อาจจะทำให้ความเหงามันจางลงไปได้นะทุกคนดีมากแล้วเรามีใครอยู่ข้างๆยัง
เออ
อืมไม่รู้สิไม่ค่อยมี
ไม่ค่อย
<laughs>
อ่ะนี่พี่บอกให้ถ้าเวลาใครถามเงี้ยหนูก็บอกว่ามีแฟนคลับนี่แหละครับอยู่เป็นเพื่อนผมลูกอ้อนอย่างงี้ไง
อ่าโอเครู้กันสองคนนะพี่
อ่ะพี่ถามอีกรอบ แล้วเราอ่ะมีใครอยู่เป็นเพื่อนยังตอนเนี้ย
ก็มีแฟนคลับเนี่ยแหละครับอยู่เป็นเพื่อนผมแล้ว
โอ้ ฟินแฟนคลับฟิน <laughs> เอาล่ะมาเดี๋ยวให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้กันดีกว่าเรามีเพลงมาให้ฟังแล้วเนาะ
มีแล้วเปิดได้
วันนี้เนาะ อ่ะโอเคนะคะ
อ่านคอมเมนต์หน่อยไหมอ่านคอมเมนต์หน่อยไหม
อุ้ยมีไหมขอดูคอมเมนต์หน่อย
เยอะมาก
อุ้ยน่ารักจังเลยมีคนบอกว่าฟลุกสู้ๆน้องฟลุกเก่งมากโอเคมีพี่บอกว่าน้องฟลุกแอบเสียงเบาได้ยินเสียงน้องฟลุกปกติยังคะได้ยินแล้วเนาะอ่ะโอเคนะคะ
ได้ยินค่ะได้ยินปกติเช็คแล้ว
โอเค ได้มีมแล้วเขาบอก
<laughs>
<laughs> ได้มีมแล้วโอเคโอ้โหมีแต่คนมาเชียร์ทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
โหน้องฟลุกปะเขาบอกว่าไม่ได้เรียนยังเก่งขนาดนี้นะ
โอ้โห
ใช่อันนี้แบบพอได้คุยแล้วก็แบบประทับใจมากว่าแบบเฮ้ยนึกว่าเรียนมาตั้งแต่เด็กรู้ป่ะเพราะเราดูเป็นคนมี
เหรอฮะ
skill การร้องดีมากเลยอะร้องดีจริง
ก็ ต้องขอบคุณทุกคนนั่นแหละครับที่คอยช่วยสอนอะไรเงี้ย
โอ้เก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูเพลงต่อๆไปซิงเกิลต่อๆไปเผื่อจะได้รวมเป็นอัลบั้มเนาะนะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเรามาฟังซิงเกิลนี้กันก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวให้น้องฟลุ๊กส่งเข้าเพลงตัวเองให้ทุกคนได้ฟังกันเลยค่ะ
ครับก็ อันนี้ฮะ
มองกล้องนี้เลย
โอเคครับก็ยังไงฝากเพลงเหงา Loneliness ฟลุกซิงเกิลแรกฟลุกไว้ด้วยนะครับก็สามารถรับชม MV ได้ที่ GMMTV Record ครับผมแล้วก็เพลงนี้ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ใครเหงาอยู่เป็นคนขี้เหงาก็มาฟังได้หรือว่าใครที่เจอคนที่จะแบบรู้แล้วว่าเขาจะเข้ามาคลายความเหงาเนี่ยก็ลองเปิดให้ฟังหรือว่าส่งให้เขาฟังได้นะครับเผื่อจะได้ไม่ต้องเหงาไปด้วยกันครับผม
โอเคไปฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ